หนึ่งสองสาม music come on ช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อย
ขอหัวรักหน่อย ขอหัวรักหน่อย
หอมแล้วครับ กลิ่นสเปรย์แรงมากเลยครับน้อง
สวัสดีครับ โทมัสเหมียวก้องครับ
ยังไง โอ้โห นี่มันดาว TikTok นี่นา อ่ะโอเค โอเค ได้ละ เลยตอบไม่ถูกเลย
อยาก คือผมอยากรู้อย่างหนึ่งผมไม่ได้ถามน้อง มานานมากแล้ว
ครับผม
อะไรอะไร
อยากรู้ว่าแบบถ้า เต็มสิบอะพี่ขับสบายแค่ไหน โอ้ยหมายถึง เอ็ม อาร์ ที ขับสบายแค่ไหน
อ๋อ เอ็ม อาร์ ที ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ เอ็ม อาร์ ที เนี่ยจะ smooth ครับแต่ว่าแบบมันจะมีบางจังหวะที่แบบแบบมันเบรกแรงอยู่ เอ็ม อาร์ ที อ่ะ
โอ้ย
อันนี้หมายถึงพี่หรือหมายถึง เอ็ม อาร์ ที อ่า พี่แบบ เบรก smooth ไหมเบรกนิ่มไหม
อ่า
ค่อนข้างที่จะ
อ่า
smooth
คือ อะไร คือตั้งแต่ที่พี่ได้รถมาคือพี่พยายามที่จะทำให้คนนั่งอ่ะสบายที่สุดเลย
ก็ค่อนข้างที่จะ smooth ไงมีแค่แบบบางจังหวะเฉยๆแบบจังหวะแบบเจอหลังเต่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโชว์พี่ก็ดีนะ
นั่งสบายครับนั่งสบายนั่งสบาย
อ่าโอเค
แล้วเราใส่ใจใส่ตรงไหนครับ
รอตั้งนาน ใส่ใจใส่ตรงนี้ อันแหน่อันแหน่อ่ะทีนี้น้องแล้วแล้วเราแล้วถ้าจีบเป็นยังไงคะ
คือทำทำยังไงก็ไม่ติดนะครับ
ต้องถามใครนะ ต้องถามใครนะ
ไม่ต้องเศร้านะ
โอเคกลับหลังหันค่ะ ถูกทุกข้อ
แต่พอเจอน้องกล้องพี่ไม่ค่อยถูกอะไร
พี่โท
แต่มีถูกถูกหนึ่งถูกเดียวก็คือ ถูกใจ
ถูกใจ
เป็น เป็นมุกครับเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
ช่วยดูหน่อย ช่วยดูหน่อย โอ๊ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมอ่ะ
ลืมครับ
ลืม
ลืม
อุ๊ยหรือว่าอยากเป็นเฮียก้อง
อ๋อ ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ
เราจงใจ
ไม่ใช่
อ่ะอ่ะเมื่อกี้บอกว่าขอคิดดูก่อน อยากให้เป็นเฮียก้องแบบไหนคะ
เพื่อนๆช่วยคิดหน่อยได้ไหม
เพื่อนช่วยคิดหน่อย อ่ะ โอเค สู้ๆนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม music come on ไป ช่วยดูด้วยนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมอ่ะ
ลืมครับ
ลืม
ลืม
อุ๊ย หรือว่าอยากเป็นเฮียก้อง อ่า
อ๋อ ตั้งใจ
อ่า
เราจงใจ
ไม่ใช่
อ่ะอ่ะเมื่อกี้บอกว่าขอคิดดูก่อน อยากให้เป็นเฮียก้องแบบไหนคะ
เพื่อนๆช่วยคิดหน่อยได้ไหม
โอเค ขอท้าจบ ขอท้าจบ three two one ถ้าชอบขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ โทมัสเหมียวก้องครับ
เฮียก้องเฮียก้องยังไงครับ ขอท้าจบขอท้าจบ three two one ท้าจบขอเสียง ผู้ตรวจการคะคุณว่าไงคะ คุณให้เหรอคะ
เออเออเท้าเอวแล้วเท้าเอวแล้วเออเออเออ
ถ้าไม่ให้เหมือนจะมีเรื่องนะคะ
เท้าเอวแล้วจ้า
เขาไม่ให้จะทำไมอ่ะ
เออ
ทุกคนก็มีเรื่องจะบอก
เออ
พี่ก็มีเหมือนกัน
ได้
เอาเลยเออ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 
โอ๊ย
ให้ไหมคะ
สติไม่ใช่ทางออกลูกเอาเลย
เสียงอ่อนเสียงหวานเชียว โอเค ยันยียันปากกระเป๋ายิงชุบหันหน้ามาเลยค่ะ ทุกคนค่ะไม่